ดีต้อนรับเข้าสู่ Channel D!esel High Power Channel ครับ
หนูชื่อดีไซน์อ่ะ ที่นี่คือครัวสองดีค่ะ
ครัวสอง ด้วยความที่เราเนี่ยไม่ได้ทำครัวสองดีมานานแล้วเราก็ต้องรื้อฟื้นความเป็นครัวสองดีมาก่อน ซึ่งเราจะบอกเมนูก่อนว่า วันนี้เราจะทำ
โรนีมะเขือเทศ
มักกะโรนีเสือเทศอ่ะมาเราจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับจะมี
ไส้กรอก
มี
ไส้กรอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกัน
มีไส้กรอก
กระเทียมสับ น้ำมัน แล้วก็ซอสมะเขือเทศ
ไส้กรอก
หลักๆก็จะมีอะไรนะ หมูสับ
ไส้ ไส้กรอก
ไส้กรอก
นี่ไงไส้กรอก
ผัก
มักกะโรนี
แล้วก็มักกะโรนีซึ่งมีอีก ซึ่งบอกก่อนว่ามักกะโรนีเราต้องไปต้ม น้ำกับเกลือก่อน จากนั้นส่วนหมูเนี่ยเราก็มาหมักกับซีอิ๊วขาวกับพริกไทยอีก โอเคนะฮะ น้ำมันนะ น้ำมัน เทใส่ไป ลองทั่วๆก่อน ตัวนี้ กระเทียมหน่อย กระเทียม มาทีนี้ก็ผัด ผัดจนได้กลิ่นหอมนะครับผมมาจากนั้นเราก็ เจ้า หมู หมูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว หมู
ไส้กรอก
อย่าเพิ่งแป๊บนึงนะดีไซน์ หมูหมูสับที่หมักกับซีอิ๊วขาวกับพริกไทยนะครับผมประมาณนี้ขอไส้กรอกนะครับ ใส่เลย ใส่เลย โอเค ผัดผัดรวมกัน จากนั้นขอผักครับผัก ซอสมะเขือเทศ มาซอสมะเขือเทศ ยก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 มาเลยยกมาเลย ตักตักตักใส่
กี่ช้อน
หลายๆช้อนเลยครับสิบช้อนมา ค่อยๆมันร้อน พอครับ จากนั้นก็ มักกะโรนีตรงนี้อ่ะ
มักกะโรนี
ตีเลยครับตีเลย แล้วก็เอาด้านหลังมาด้วย โอเค ใส่ตรงนี้ตรงนี้ วางไหม ไม่ไม่ไม่แล้วทีนี้ดีไซน์ก็ตักอย่างนี้นะเสด็จน้ำด้วย ไม่เหีย
ในเด็ดนี่คือ
มาใส่เลยครับไม่เป็นไร ตัดต่อ โอเค หมดแล้วตอนสุดท้ายแค่นั้นก็หมดแล้ว เราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ อุ้ย
ร้อนอ่ะ
ดีไซน์ระวังนะ ควันขึ้น อันนี้คือควันเย็นนะฮะไม่ใช่ควันร้อน โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มักกะโรนี มักกะโรนี
พอเป็นงี้ปุ๊บเราอยากมีความอาร์ตความสวยมากขึ้นเราก็ เอาช้อนนะฮะที่เราใส่ ซอสมะเขือเทศไปเราก็มาปาดแบบ
เกลือ
ไม่ไม่ไม่มีรอยว่ะ
จริง
ปึ๊บแล้วก็ มีสักจุด
เป็นรอย
เสร็จไปปุ๊บแล้วก็ปาด โอเคไปเสร็จสิ้นสำหรับ เมนูอะไรนะ
เมนู มักกะโรนีซอสมะเขือเทศ
ครับเรียบร้อยแล้ว
ชิม
ชิมซึ่งเราก็จะมาชิมกันการชิมนั้นต้องตักคำน้อยๆชิมเลยอลิชาชิมดิ ตักคำน้อยๆนี่คือน้อยสุดแล้ว
แล้วก็ตักคำใหญ่
ใช่แล้วค่อยตักคำใหญ่ ลองกินดู ร้อนร้อนร้อน
ไปเลย
กินเลยดิหนึ่งสองสาม อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหม ทำไมถึงเงียบอ่ะ อ่าสรุปคืออร่อยใช่ไหม โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับสำหรับเวลาที่ผมนะลงคลิปไปปุ๊บทุกคนก็จะได้คนที่ดูเนี่ยก็จะได้ แจ้งเตือนว่าผมลงคลิปแล้วแล้วก็ รักษาเนื้อสัตว์รักษาตัวด้วยครับโควิดมันเยอะไปบ๊ายบาย
สวัสดีครับ